สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปิดบัญชีของหน่วยงานลูก โดยใช้ไฟล์ Excel ที่ได้จัดทำของเดือนกันยายนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจัดทำงบทดลองปรับปรุงก่อนปิดบัญชี และ งบทดลองปิดบัญชีนะคะ ซึ่งงบปรับปรุงก่อนปิดบัญชีตัวนี้นะคะ เราจะต้อง ส่งให้แม่ไปปิดงบการเงินรวมนะคะ สำหรับการจัดทำงบการเงินประจำเดือนกันยายนนะคะ ก็จะทำตามปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการรับเงินนะคะ ด้านจ่ายเงิน ค่าใช้จ่ายที่แม่แจ้งให้นะคะ เมื่อจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้บันทึกแฟ้มเป็น งบทดลองหลังปรับปรุงปิดบัญชีค่ะ ในการจัดทำงบทดลองหลังปรับปรุงปิดบัญชีนะคะ เราจะต้อง ปรับปรุงรายการตามลำดับที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า รายการอะไรบ้าง โดยจะทำเป็นใบผ่านรายการทั่วไป เจ วี นะคะ เมื่อจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ส่งรายละเอียด พร้อม งบหลังปรับปรุงบัญชีนะคะ ให้แม่ด้วยนะคะ และจัดทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้บันทึกแฟ้มเป็น ชื่องบทดลองปิดบัญชีนี้นะคะ เมื่อได้ชื่องบทดลองปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็จะต้องมาปรับปรุงรายการตามลำดับที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ นะคะ โดยจัดทำใบผ่านรายการทั่วไปค่ะ เมื่อจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการจัดทำงบประจำปี สองห้าหกสี่ นะคะ ให้ท่านบันทึกแฟ้มเป็น งบทดลองเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และท่านก็ จะสามารถดำเนินการจัดทำบัญชีของปี หกห้า ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการกันนะคะ ตัวอย่างงบทดลองของเดือนตุลาคมเดือนกันยายนนะคะ เมื่อท่านทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งด้านรับด้านจ่าย ค่าใช้จ่ายที่แม่ แจ้งให้ทราบนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านไปที่แฟ้มค่ะ บันทึกแฟ้มเป็น สมมุตินะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นงบทดลอง ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงก่อนปิดบัญชี เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชื่อ งบทดลองปรับปรุงก่อนปิดบัญชีมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ สเต็ปที่สอง สเต็ปที่สองนะคะ ให้ท่านไปที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองค่ะ ชีตนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เลื่อนไปทางขวาค่ะ กดเพื่อเริ่มเดือนใหม่ที่นี่นะคะ ระบบก็จะเคลียร์ข้อมูลให้นะคะ ยอดยกไป มาใส่ที่ฝั่งยอดยกมานะคะ ในช่องระหว่างเดือนตรงนี้นะคะ ท่านสามารถเปลี่ยนเป็น รายการปรับปรุงก่อนปิดบัญชีได้นะคะ รายการ ปรับปรุง ก่อนปิดบัญชี ไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ รายการปรับปรุงก่อนปิดบัญชี กรองแสดงนิดหนึ่งนะคะว่า ข้อมูลถูกต้องที่ยกมานะคะ ช่อง H กับช่อง I สองช่องนี้จะต้องไม่มีตัวเลขนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านไปที่ชีต ใบผ่าน เจ วี นะคะ ท่านก็ไปปรับปรุงรายการนะคะ ลำดับที่หนึ่งจนถึงลำดับที่สิบเจ็ดนะคะ ตัวช่วยในการปรับปรุงนะคะ ก็จะใช้ไฟล์วิเคราะห์ผังบัญชีนะคะ หรือ ให้มาเลือกที่ list รายการที่นี่นะคะ รายการปรับปรุง สิบเจ็ด รายการมีอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของ การปรับปรุง ลูกหนี้นะคะ ค่าสินค้าและบริการ ค่าเผื่อหนี้ถ้ามีนะคะ ดอกเบี้ยค้างรับน่าจะมีทุกที่นะคะ ดอกเบี้ยค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายกรณีที่ลูกจ่ายเอง แล้วก็ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายกรณีที่แม่จ่ายให้นะคะ วัสดุคงเหลือ ตรงนี้ ค่าเสื่อมราคาประจำปี สินทรัพย์ที่ได้จากการรับโอนหรือว่ารับบริจาคแบบมีเงื่อนไขนะคะ ปรับปรุงเงินฝากจากระยะยาวเป็นระยะสั้น เงินกู้ระยะยาวเป็นระยะสั้น เงินประกันสัญญาระยะยาวเป็นระยะสั้น เงินประกันผลงานนะคะ ประกันสัญญาอื่นๆ ถ้ามีนะคะ พวกนี้เงินรับฝากอื่นๆ สิบเจ็ด รายการก็จะมีเท่านี้นะคะ รายการไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องปรับปรุงนะคะ ดูรายการที่ส่วนใหญ่ก็จะมีก็จะเป็นดอกเบี้ยค้างรับใช่ไหมคะ ก็ใช้ถ้าไม่เลือกกรองที่นี่นะคะ ก็มาคัดลอกรายการที่นี่นะคะ คอลัมน์ C ของ keyword นั้นๆนะคะ แล้วก็นำมาวางที่คอลัมน์ ซี สี่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาวางตรงนี้นะคะ ข้อมูลก็จะขึ้นมาแล้วก็มาดูรายละเอียดนะคะว่า ดอกเบี้ยค้างรับเป็นของประเภทไหนนะคะ ถ้าเป็นของโรงเรียน รหัสบัญชีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ รายได้ค้างรับก็จะมีทั้งของหน่วยงานภาครัฐ ธนาคารธกส ออมสิน แต่ถ้าเป็นกรุงไทยก็จะเป็นรายได้ค้างรับบุคคลภายนอกนะคะ เครดิตอะไร เราก็มาดูว่าธนาคารที่เราจะตั้งดอกเบี้ยค้างรับ เป็นของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ไหม ถ้าใช้ออมทรัพย์ก็จะใช้ชื่อรายได้ดอกเบี้ยเงินฝากที่สถาบันการเงิน ถ้าเป็นบัญชีเงินฝากประจำก็จะเป็นรายได้ดอกเบี้ยเงินลงทุนนะคะ เลือกชื่อบัญชีให้ถูกนะคะสิบเจ็ด รายการ รายการไหนไม่มีก็ไม่ต้องทำนะคะ สมมุติมีทั้งบัญชีเงินฝากออมทรัพย์และเงินฝากประจำ ก็คัดลอกมาวาง ถ้าจำชื่อบัญชีไม่ได้นะคะ ก็ใช้ไฟล์วิเคราะห์ แบบนี้นะคะ ใส่เลขที่ใบผ่านเรียงลำดับถัดไปนะคะ ก็ใส่จำนวนจำนวนเงิน ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ใส่คำอธิบายลงไปข้างล่างนะคะ ว่ารับรู้รายได้ดอกเบี้ยค้างรับนะคะ จะใส่รายละเอียด มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดบันทึกบัญชีค่ะ เราก็จะได้ใบผ่าน ในการปรับปรุงบัญชีนะคะ เมื่อดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่ชีตรายการบันทึกบัญชี เลื่อนไปทางขวา แล้ว กดจัดทำรายการบันทึกบัญชีประจำเดือนนะคะ อ่ะสมมุติว่ามีรายการเดียวใน บรรดา หนึ่งถึงสิบเจ็ด รายการนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูที่งบ การเงินของเรา อ่ะมาเรียบร้อย อ่ะสมมุติเราจัดทำรายการปรับปรุงก่อนปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกค่ะ ก็พิมพ์งบการเงิน รวมงบการเงินที่ปรับปรุงตัวนี้ค่ะ ส่งให้แม่หรือส่งไปทั้งไฟล์ก็ได้พร้อมรายละเอียดนะคะ ใบผ่านรายการรายละเอียดที่เราปรับปรุงว่ามีรายการอะไรบ้าง เสร็จแล้วไปที่แฟ้มบันทึกแฟ้มเป็นค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็นงบทดลองปิดบัญชีนะคะ กดบันทึก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเปลี่ยนหัวตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ มาที่คอลัมน์ A นะคะ งบทดลองปิดบัญชี รายการปรับปรุงปิดบัญชี อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเลื่อนไปทางขวาค่ะ กดเพื่อเริ่มเดินใหม่ค่ะ หลังจากนั้นมากรองแสดงข้อมูลดูนิดนึงว่าข้อมูลถูกต้องไหม โอเค แล้วไปที่ รายการบันทึกบัญชีไปที่ใบผ่านค่ะ ปิดบัญชี รายการที่เราจะปิดบัญชีก็จะเป็นรายการที่ สิบแปด จนถึงรายการที่ ยี่สิบ นะคะ สิบแปด ก็เป็นการปิดบัญชีรายรับและค่าใช้จ่ายเข้ารายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสุทธินะคะ แล้วก็ปรับปรุง ดูว่า รายรับรายจ่ายของเราสูงกว่าหรือต่ำกว่าแล้วก็ปรับปรุง รายการใดรายการหนึ่งนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบ อ่ะสิบแปดมีอะไรบ้างคัดลอกไปดูกันค่ะ ก็จะเดบิตค่ารายได้นะคะ หมวดสี่ทั้งหมด เครดิต รายจ่ายหมวดห้าทั้งหมดนะคะ ดูว่าอันไหนมากกว่า ถ้ารายได้สูงกว่า เราก็จะเครดิตด้วย รายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสุทธิ แต่ถ้าค่าใช้จ่ายสูงกว่า เราก็จะเดบิตด้วย รายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสุทธินะคะ หมวดรายได้มีอะไรบ้าง ก็มาที่ไฟล์บัญชีของเรานะคะ ไฟล์ปิดบัญชีเนี่ยแหละ ไปที่งบทดลองค่ะ ไปคลี่คอลัมน์ C และคอลัมน์ H ออกนะคะ คลุมคอลัมน์แล้วก็ยกเลิกการซ่อนนะคะ เห็นไหมคะ ช่องนี้ค่ะ ช่องหมวด อ่า เลือกเฉพาะ กรองเฉพาะเลขสี่นะคะ ซึ่งเป็นหมวดรายได้ เลื่อนมาทางขวาค่ะ ที่คอลัมน์ N นะคะ ตรงนี้ คัดลอก ไปที่ใบผ่านรายการทั่วไป ด้านเดบิตนะคะ อ่ะ ไปคัดลอกตัวเลขมาค่ะ เช่นกัน หมวดห้า รายจ่ายเลื่อนไปทางขวา คัดลอก รับกับจ่ายอันไหนสูงกว่ากัน จ่ายสี่แสนกว่า ไปคัดลอกตัวเลขมาค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า มาดูด้านเดบิตเครดิต เครดิต สองแสนกว่านะคะ เดบิต สามแสนกว่านะคะ รับสูงกว่า อืม รับสูงกว่า เราก็จะเครดิตด้วยรายได้สูงต่ำกว่า รายได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายสุทธินะคะ ก็มาที่ไฟล์บัญชี เลือกที่ลิสต์รายการที่นี่ก็ได้นะคะ ดูยอด เอาเครื่องคิดเลขมากด อ่า ได้ยอดนี้ โอเค เรียบร้อย ก็ใส่ใบผ่านไป ใส่วันที่ วันที่นี้จะเป็นวันที่ สามสิบ นะคะ สามสิบ กันยา แล้วก็ใส่คำอธิบายลงไปนะคะ หลังจากนั้นให้กดบันทึกบัญชี อ่ะ เสร็จแล้วกดลบข้อมูล ต่อไป ทำอะไรต่อคะ ราย ได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายนะคะ เมื่อกี้เราก็มาเลือกที่ รายการลำดับที่ ยี่สิบ ถ้าเป็นสพดแล้วก็โรงเรียนนะคะ ก็จะเครดิตด้วยรายได้สะสม ถ้าเป็นกิจการประปา ก็จะเป็นเงินสะสมนะคะ สถานธนานุบาล ก็จะเป็นทุนกิจการนะคะ เครดิตรายได้สะสม ขี้เกียจพิมพ์ก็ไปคัดลอกมา ยอดเท่าไหร่ อ่ะ เมื่อกี้ยอด หนึ่งหมื่น แล้วก็ปิด อ่า ใส่เลขที่ ใส่วันที่ ใส่คำอธิบายรายการ โอเค เรียบร้อย แล้วก็กดบันทึกบัญชี อ่า รายการปิดบัญชีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ชีตรายการบันทึกบัญชีเหมือนเดิมค่ะ ไปกดจัดทำรายการประจำเดือน หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ไปตรวจสอบข้อมูลที่ งบทดลอง กล่องแสดงนะคะ เรียบร้อย อ่ะ สำคัญเลยนะคะ กรองข้อมูลแล้วนะคะ ให้ไปคลายข้อมูลออกด้วยนะคะที่คอลัมน์ D หลายๆคนลืม โอเคอ่ะไปซ่อนไว้คืน ทีนี้มาดู บัญชีเราจะเหลือบัญชีอะไรบ้าง ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเหลือ บัญชีเท่านี้ อ่ะ เสร็จเราจะเริ่ม ปีงบประมาณใหม่ก็คือตุลาหกสี่ยังไง บันทึกแฟ้มของปิดบัญชี ของปีหกสี่ก่อนนะคะเสร็จแล้วไปบันทึกแฟ้มเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นงบตุลาคม สองห้าหกสี่ อย่างแรกเลยนะคะให้ไปที่หน้าหลัก วันที่ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนถูกไหมคะ วิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงให้ไปที่ list ที่นี่นะคะ เปลี่ยนวันที่มาที่คอลัมน์ A เปลี่ยนจากปีหกสามเป็นหกสี่ ที่นี่นะคะ ตรงนี้ เปลี่ยนหกสามเป็นหกสี่นะคะ เสร็จแล้วให้นำเมาส์มาวางที่มุมด้านล่างตรงนี้นะคะกดดับเบิลคลิกสองครั้งค่ะ อ่ะ เปลี่ยนให้แล้วนะคะ ปีงบประมาณ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนจากหกสี่เป็นหกห้านะคะในส่วนของรายละเอียดเลขที่ต่างๆก็จะเปลี่ยนเป็นหกห้าให้แล้วทั้งหมด เลื่อนมาขวาที่คอลัมน์ M ค่ะ ตรงนี้ ประจำเดือน เราก็มาเปลี่ยนจากตุลาหกสามก็เป็นหกสี่ พฤศจิกาหกสามก็เป็นหกสี่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนถึง เดือนกันยายนนะคะ มกราจากหกสี่ก็เป็นหกห้าค่ะ อ่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาดูกัน หน้าหลัก โปรแกรมก็จะเปลี่ยนให้เห็นไหมคะเดือนตุลา เปลี่ยนให้แล้ว อ่ะ ยอดยกมาก็มาดู ปีงบประมาณช่อง H ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น หกสิบห้า นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาดูที่ผังบัญชีและงบทดลองที่นี่นะคะ จาก สามสิบเอ็ด ตุลาเห็นไหมคะ ก็จะเปลี่ยนให้แล้ว เลื่อนมาทางขวาค่ะ กดเพื่อเริ่มเดินใหม่ อืม เรียบร้อย กลองแสดงดูนะคะ สเต็ปที่สอง คัดลอกข้อมูลไปใส่ที่ชีตงบทดลอง ยกมาหนึ่งตุลา เอาตัวเลขมาใส่ด้วย ด้านเดบิตเครดิต อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนช่องพศของงบทดลองยกมาหนึ่งตุลานะคะ มาที่คอลัมน์ A คอลัมน์ A นะคะ มันก็จะขึ้นตัวเลขตรงนี้ ขึ้นตัวอักษรตรงนี้นะคะ ด้านบนตรงแท็บสูตร เปลี่ยนจาก หกสิบสาม เป็น หกสิบสี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ขั้นตอนที่สามนะคะ ไปที่ชีตรายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีค่ะ ที่นี่นะคะ เสร็จแล้วก็มาลบข้อมูลที่คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ G นะคะ A ถึง G เอาเมาส์ไปวางที่คอลัมน์ เอ สาม นะคะ กดชิปค้างไว้ค่ะ กดลูกศรไปทางขวาจนถึงคอลัมน์ G นะคะ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ กดลูกศรด้านล่าง หลังจากนั้นกด delete ที่แป้นพิมพ์นะคะ กด delete ที่แป้นพิมพ์นะคะ อ่า เรียบร้อย ไปตรวจสอบข้อมูลนะคะ ยอดยกมา แยกประเภทต้องตรวจสอบก่อนนะคะ ว่า ยอดยกมาถูกไหมอ่ะ ทีนี้ แยกประเภทเนี่ย ป้องกันแผนงานไว้อยู่ ให้ท่านไปที่รีวิวนะคะ แล้วมากด ยกเลิกแผนงานที่นี่นะคะ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เลื่อนมาที่คอลัมน์ A แปด ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจาก หกสิบสาม เป็น หกสิบสี่ นะคะ เรียบร้อย เมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมไปกดป้องกันแผนงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใส่รหัส จะได้ไม่ไปโดนสูตรนะคะ ก็มาตรวจสอบประกอบรับ ประกอบจ่ายอ่ะจะต้องไม่มีข้อมูลนะคะ อ่าข้อมูลก็จะเป็นยอดยกมา อีกอย่างหนึ่งเลย ยอดยกมานะสามสิบกันยาที่นี่นะคะ ให้เปลี่ยนด้วยนะคะ ก็ไปเอายอดเงินฝากธนาคารมาใส่ทำแค่นี้ค่ะ สรุปอย่างแรกเลยบันทึกแฟ้มเป็นปีงบประมาณใหม่ก็คือเดือนตุลาหกสี่ มาใส่ยอดยกมา ที่คอลัมน์ F ที่นี่ จะใส่ก่อนใส่หลังก็ได้นะคะ เปลี่ยนปีงบประมาณช่องนี้นะคะจากหกสี่เป็นหกห้า หลังจากนั้นนะคะ งบทดลองก็ให้มากดเพื่อเริ่มเดือนใหม่ที่นี่ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เอาข้อมูลในงบทดลองนะคะมาใส่ที่ชีตยกมาหนึ่งตุลานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนวันที่ที่คอลัมน์ A สาม ที่นี่ มันก็จะเปลี่ยนให้นะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ชีตรายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีนะคะแล้วก็ให้ลบข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์ A จนถึงคอลัมน์ G ที่นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปที่แยกประเภท แล้วก็มาเปลี่ยนวันที่ ที่คอลัมน์ เอ แปด โดยให้มายกเลิกป้องกันแผนงานก่อนนะคะแล้วค่อยมาเปลี่ยนนะหนึ่งยกเลิกแผนงาน สองก็มาเปลี่ยน และให้ไปตรวจสอบแยกประเภทด้วยนะคะว่าที่ยกมา สามสี่ รายการนะถูกไหม หลังจากนั้นท่านก็เริ่มกระบวนการทำการรับเงินการเบิกจ่ายเงิน ค่าใช้จ่ายที่แม่แจ้งให้ได้ตามปกติค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ